รอผมด้วยครับจะ
ใครตามหลังปักแฟมมา
ตุ้มข้ามไปแล้วเหรอ
ข้ามมาแล้ว
คนมีคน ระวังนะเว้ย อินดูเลนชั่นเวล2แล้ว
ให้มีคอนตักเล็กกว่าต้นต้นข้ามมายัง
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วใจเย็น
ไปคอนตักเล็กนะ
เนี่ยเพิ่งถึงตรงรถถัง
เออวิ่งมาคอนตักเล็ก
มันตักเล็กเนี่ยไหนวะ
คอนแทคเล็กคือยาเหรอตึก
เฮ้ย
ไม่
ยาใช่ไหม
ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย
กู
ให้ตึกพังตึกเล็กอ่ะ
เล็ก
อยู่คอนตักเล็กแล้วไม่เจอใคร
อ่ะฮะ
ตึกยาเนี่ยเขาเรียกตึกอินเตอร์
โอ้ยเดินไม่ออกเลยอยู่ในพุ่มไอ้วิ่งไม่ออกเลย มึงเข้าตึกยาแล้วใช่ไหมโด
ไม่กูเข้าตึกคอนตักเล็กเข้าวิ่งมาทางอีกทางนึงอ่ะ
ซากปรักหักพังตรง
เอออันเล็กอ่ะอันเล็กอ่ะตรงรถน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
อ๋อรถน้ำมัน กูยังอยู่แถวตึกยาของต้นอยู่เนี่ย
เบื่อตรงวิ่งผ่านพุ่มแล้วแม่งมันหยุดวิ่งเลยเนี่ย
หารูทก่อนต้น
มึงรู้ตึก อินเตอร์ใช่ไหม
ไม่ เออกูรูทใน มันเหมือนเป็นไอเขาเรียกอะไรนะโรงรถอะ
เออเอออู
ระหว่างทาง
รู้แล้ว
ที่มีถังน้ำมันเลยเหรอวะ ตอนต้น เราออกไปเถอะ มึงไปไหนนี่ไปตึกยาปะต้น
กูอยู่คอนตักเล็กแล้วเนี่ย
ตั้มอยู่ไหนออกไปยัง
ไม่เจอคนวะ
ไปตึกยาดีกว่า เจอคนแน่นอน เฮ้ยมี
อย่าเพิ่งกูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไป
ยาตึกยาตึกยา
มันอยู่ชั้นบนชั้นล่าง
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วมันอยู่ด้านบน
ชั้นล่าง
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันอยู่ข้างในใช่ไหมมันอยู่พวกเราอยู่ข้างนอกหมดใช่ไหม
ใช่ใช่มันอยู่รถเมล์มันอยู่รถเมล์
ดูอยู่ครับใจเย็น
ใครอยู่พุ่ม
ไม่มีไม่มีกูอยู่ตรงรถเมล์
เอ้ย มันไปไหนเราก็ไม่รู้กูอยู่รถกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่นี่
กูยิงมึง
ซองใครอ่ะ
ไหนไหน
ใช่ไหม
ไม่ใช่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 มัน
กูอยู่แถวรถเมล์เนี่ย
เออ
ตายตายมันตาย
ต้นตายว่ะ
ฮะ
เฮ้ยมีอีกตัวนึง มีอีกตัวนึง อยู่หน้ารถเมล์
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเห็น
แถวหน้ารถเมล์
มันเจ็บแฟ้มมันเจ็บ
ตาย เดี๋ยวกูดัมของมึงได้ประกันปืนไว้บ่ต้น
นะ
กูละบักดำเกาะ
เฮ้ยงั้นมึงเอาศพนี้ไปงั้นมึงเอาศพนี้ไป เดี๋ยวกูไปเอาศพนู้นที่กูยิง เฮ้ยใครรู้ยากวะ อ๋อบักโด ศพบักต้นอยู่ใกล้ๆมึงนะ
อืม
โอ้โหศพนี้โคตรกากเลยไอ้สัตว์
ฉันมีแต่ AK ง่อย
มันใช้อันนั้นยิงมึงวะโดไอ
บักนี่น่าจะลูกพี่มัน
เออบักนั่นน่ะปืนดีกว่า ไอ้นี่มีแต่ SKS อะ มีอาหารให้กูอยู่เว้ย
โหอิ่มไอ้เฮียนี่อิ่ม
เออไอ้ตัวนั้นยิ้ม แต่ตัวนี้กูก็ต้องเก็บอยู่ดีอะ
ลืมกินข้าวกินน้ำมาบ้าเอ้ย ขอบใจมากไอ้หนุ่ม โอ้แม่งรูทช้ามาก กูอยู่ในตึกยานะ
อ่ะฮะ มันเก็บหมดแล้วนะเอ้ยไอ้ตัวนี้มีอาหารเยอะเลยวะ
กูกินไปแล้วกูไว
โอเคโอเค งั้นกูเอาแล้วกันอาหาร ของแพง
ๆอืม
โอ้โหลืม
อะไรนะ ไม่ไปเหรอ ตอนไหนตอนนี้เหรอ
กูเข้าตึกยาแล้วนะชั้นแรก
อืมเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวรถ
เติมกระสุนครับ
ต้องออกเลยวะ
เออได้
อยู่ตรงนี้นานไม่ได้อะ
งั้นกูไปรูทตรงของ ไอตัวนั้นมึงรูทหมดแล้วใช่ไหม
รู้หมดแล้ว
โอเค ให้เดินเหยียบไม้วะ
ไม่ใช่กู
มีคนอยู่ข้างนอก
มึงวิ่งหรือเปล่าแฟม
ใช่ใช่อันนี้กูวิ่ง อ๋อแสดงว่ามึงเหรอ มึงอยู่ข้างนอกหรือข้างในอ่ะ
น่า อยู่ข้างในกูอยู่ข้างใน ข้างนอกยิงให้หมดเลยกูยิงอยู่ข้างใน
อ๋อ เดี๋ยวกูไปดูเดินดูก่อน อ๋อน่าจะมึงแหละถ้างั้นมึงอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
อ่ะไปเลยไหม
ไม่หูฟังไกลยังวะเออไปเลยก็ได้
เราจะไปทางปั๊มนะ
ได้ได้ กูรออยู่หลังตึกเนี่ย
กูกำลังจะวิ่งออกไป ไป จริงๆกูเห็นตัวที่แบบจะยิงบักต้นอ่ะแต่กูนึกว่ามันไง ไอ้ยกูนึกว่าบักต้นไง
เดี๋ยว อยู่ตรงไหนวะ
อยู่แถวตึกรูทอ่ะตึกไฮรูทอ่ะข้างหน้า จะได้อยู่ วิ่งมาก็น่าจะเจอมัน
เสียงระเบิดด้วยวะ ตามไม่ทันนั่นไง
กลัวแต่ปืนแจมตอนยิงกันนี่ดิ
ตัวกูเหนื่อยง่ายด้วย โหมึงเดินไปไกลเลยนี่หว่า
ข้างใน100%
แตกเป็นละ ย่องเหรอ
อืม
อันนี้กูวิ่งอยู่หลัง
อืม
เฮ้ย มันเสียงข้างหน้ามึงเปล่าวะ
อยู่ข้างใน
เหมือนเสียงทางซ้ายเนี่ย
กูหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ มีเปล่าวะ ไม่มีหรอกหลอนหลอน
อืม อุ้ย
จริงด้วย มันอยู่ตรงไหน
ในพุ่ม
กูเกือบตาย
มันตายไหม
ไม่ตาย
แฟมมันอยู่กำแพงแฟม
มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
ระวังมันโผล่หัวขึ้นมายิงมึงนะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันวิ่งออกไปหรือยัง
อยู่แถวนี้แหละ
อืม ชอบกับรถไฟ อืม
เหี้ยเสียเปรียบจัดเลย
เผื่อแม่งมันไปอ้อมแล้วมา มันอยู่ไหนแฟม
มันอยู่กำแพงฟ้าเนี่ย
มึงยิงมันเหรอเมื่อกี้นะ
เออกูยิงอัดกำแพงเฉยๆล่อมัน
กูกำลังดูอยู่เผื่อมันอ้อม มาจากทางรถไฟ มาอ้อมมาทางหลัง
เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วว่ากูได้ยินเสียงจริงด้วย
วันนี้ของมึง ของ 4,000ใช่ป่ะดอก4,400ใช่ป่ะวะวันนี้
เกือบตายแล้วบักโด้
ใช่วันเนี้ย
ไอสัตว์เดินไป
วันนี้มันใช่ไหม
ไม่กูยิงอัดกำแพง ให้มันวิ่งอ่ะ
ไปเลยไหม
เอาเลยวะล่ะ
จะเอามันหรือจะไงเอาก็เอาวะ
เอา เอาเลยวะล่ะ เอ้ามันไปไหนหรอวะ
มัน หนีแน่
เหี้ยอย่าบอกนะว่าถอยออกจากตรงนี้แล้วอ่ะ
ระวังพุ่มดีๆ
พุ่มกูดูอยู่ไม่เห็น ออกไปแล้วมันออกไปทางรถไฟแล้วว่ะ
มันหนีมันหนี ไปงั้นเราก็อย่าไปสนใจมัน
ปล่อยแม่ง
กลัวมันแค่อ้อมมาดักตรงเนี้ย
เอออ้อมมาดักตรงรถไฟ เนี่ยกูกลัวมันโดดมาดัก กลับวนกลับมาทางเดิมอ่ะแล้วมาดัก ใส่กระสุนก่อน
ไปเถอะแฟมอยู่นานไม่ได้ว่ะตรงนั้น
เออ กู ไป ต้นเราเอาเลย นี่ไฟ
ออกไม่ได้
โอ้ไม่ถึง
จะโดดข้ามแต่
เออ ไอ endurance น้อยไป ยังเวลหนึ่งอยู่เลย
มันก็ มีของเหมือนกัน
เหมือนเออเหมือนมันกลัวเราแล้วมันออกอ่ะแบบ มันอยู่คนเดียวอ่ะ
มันน่าจะมีของเหมือนกันเห็นกระเป๋ามันอยู่นะ
กูว่าน่าจะหลอนอยู่ เฮ้ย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 
มีคนรูดไปละ โอ้แท่นเหล็กไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าคน มีคนออกไปแล้วนะ
ยิงใกล้ๆเลยว่ะ ชิดกำแพงเนี่ย
ไปแล้วจ้า
ยิงหลอดไฟไว้ด้วย